นะครับก็อย่างที่เราทราบกันดราม่ามันเยอะมาก แล้วก็เป็นดราม่าที่ที่มันมาเป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งปีแล้ว มีแต่คนบอกว่าผมมันเลือกผิดผมเลือกผิดผมมาที่นี่ผมไปไม่รอดหรอกผมมาทั้งหมดมาตาย วันนี้กัปตันคือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยว่า เขาได้สามล้าน ผมพานักมวยไปรอด อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนที่ด่าผมมาตลอดปีนึงที่ผ่านมาว่าไอ้คำว่าผมพานักมวยไปตายเนี่ย มันไม่ใช่ความจริง วันนี้สามล้านแล้วอาทิตย์หน้าถ้าเกิดได้ขึ้นล้านได้อีกสามล้านเท่ากับปีนี้ผมได้หกล้านจาก อาร์ ดับเบิลยู เอส มากกว่าที่ผมเคยทำค่ายมวยตลอดทั้งชีวิตอีก เพราะที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยได้เงินหกล้านจากจากนักมวยนะไม่เคยเลย ในหนึ่งปี นะครับนั่นแหละสิ่งที่ผมผมอยากจะบอกทุกคนว่าเป้าหมายของกัปตันก็คือปีหน้าต้องป้องกันแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ให้ได้ แล้วต้องเป็นแชมป์สมัยที่สองให้ได้ แล้วผมก็เชื่อว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส ในปีหน้าก็คงจะไม่ใช่เงินประมาณสามล้านแล้ว ผมมั่นใจอย่างนั้นนะนี่ผมไม่ได้คุยกับผู้บริหารมาก่อนนะ ผมก็กดดัน
บอกก่อนที่เท่าไหร่
ผมก็กดดันเขาเฉยๆกดดันว่าปีหน้าเอาตั้งห้าล้านแล้วกันแชมป์อ่ะเออมันจะได้ตื่นเต้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่เป็นคำตอบสุดท้ายครับว่า เพชรยินดีก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะที่จะร่วมงานกับ อาร์ ดับเบิลยู เอส แบบจริงจังแล้วก็มั่นใจในการทำงานของเราเนี่ยเราสบายใจมากๆที่ได้อยู่ที่นี่นะครับแล้วเราก็ทำงานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจะสร้างรายการมวย อาร์ ดับเบิลยู เอส ให้ขึ้นมาเป็นรายการมวยอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมผม ไม่รู้หลายคนอาจจะด่าผมโม้นะแต่ผมว่าอนาคตมันเป็นไปได้ นะครับผมเชื่อว่าจะไปวันนั้นเราจะมาด้วยกันแล้วก็ด้วยผู้บริหารเองด้วยทีมงานโปรโมเตอร์ด้วยทีมงานของหัวหน้าคณะที่มาร่วมงานทุกคนด้วยอะไรก็แล้วแต่นักมวยเอง ศักยภาพก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเราทำมาแค่สองปีนะครับ ปีนี้ปีที่สองเอง ออกตัวก่อนนะผมขออนุญาตออกตัวก่อนผมไม่ใช่เจ้าของรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส คุณเทียนชัยฮะ ขออนุญาตได้ไหมนิดนึงได้ไหม คนทั้งประเทศเขาคิดว่าผมเป็นเจ้าของรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส แล้วเวลาแม่งมีดราม่าอะไรก็คือรายการของมึงเองนี่ ไม่ใช่เจ้าของคนเจ้าของเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ
ผู้บริหาร
ผู้บริหารนะครับคือคุณเทียนชัยนะครับ
อืมอืม
ไม่ใช่เสี่ยโบ๊ทนะครับผมเสี่ยโบ๊ทเป็นแค่โปรโมเตอร์แล้วเป็นหัวหน้าคณะส่งมวยมาร่วมชกเท่านั้นนะครับแล้วก็เข้าใจให้ตรงกันแล้วกันนะครับ
ถ้างั้นถามเสี่ยโบ๊ทหน่อยนึงครับ
ครับ
ในฐานะ
ยังไม่ถามเขาเหมือนกันว่าเขาจะยังไงต่อนะในเส้นทางชีวิตของเขา งั้นถามเจ้าตัวตอนนี้เลย
ถึงจบ
ก็ยืนยันยังจะทำหน้าที่ให้
ถ้าวันนี้แพ้ก็น่าจะเลิก ใช่ไหมเออแพ้เลิก
ก็ยังจะทำหน้าที่ให้เป็นนักกีฬาของเพชรยินดีต่อไปครับจะทำให้มันกับกุศล กับเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาที่ปลุกปั้นผมมาครับจากเริ่มต้นจากศูนย์จนมาวันนี้ผมก็เป็นนักมวยเงินล้านครับผมก็จะทำหน้าที่ของผม ให้ดีต่อๆไปครับก็จะพัฒนา ก็จะเป็นแบบอย่างให้นักมวยรุ่นน้องนักมวยในค่ายครับ
เมื่อกี้นี้กัปตันบอกว่า ยี่สิบสอง ปีที่ คาใจกับเรื่องอะไรครับ อยากให้พูดถึงเพิ่มเติมหน่อย
สิ่งที่ทุกคนมองข้ามกับกับสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยครับเรายังทำมันออกมา ไม่เต็มที่เนี่ยครับยังค้างคาใจอยู่เนี่ยแต่วันนี้ยี่สิบสองปีที่ผมทำมาวันนี้ผมหายค้างคาใจแล้วครับผมทำมันสำเร็จผมทำมันอย่างสมบูรณ์แบบใน อาชีพนักมวยของผมนะครับ